สวัสดีนะคะ ลูกค้าเอกออโต้คาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมีเคสนะคะ ลูกค้าซื้อสดนะคะ Ford All New Ranger ของเรานะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เคสนี้ลูกค้ามาดูรถเมื่อวานนะคะ ลูกค้าเเดินดูรถประมาณ สิบห้า นาทีนั่นเองนะคะ ตัดสินใจไม่ยากเลยนะคะ ซื้อสดกับเรานะคะ เดี๋ยวสอบถามลูกค้านิดนึงนะคะ ความรู้สึกที่มาเห็นรถของเราครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวสวัสดีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลูกสัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึงนะคะทำไมถึงตัดสินใจซื้อซื้อสดรถที่เอกออโต้คาร์คะ
อ๋อพอดีอยากหารถใช้อยู่พอดีครับพอดีก็เลยผ่านมาเจอร้านเอกออโต้เห็นรถสวยดีแล้ว ยังใหม่อยู่เลยเครื่องยังใหม่อยู่เลยก็เลยตัดสินใจเอาเลย
ใหม่เลย สวยถูกใจเลยนะคะ Ford All New Ranger นะคะ เรามี สาม สีนะคะ ลูกค้าก็ดูทั้ง สาม สีเลยนะคะ สีแดง สีดำ สีขาว แล้วก็มาลงที่ตัวนี้นะคะ สีขาวคันนี้นะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ ของเราก็คือตัดสดจบเลยนะคะ ลูกค้าแถมน้ำมันให้ หนึ่งพัน บาทนะคะ เหมือนเดิมนะคะ การบริการของเราเป็นยังไงคะ
บริการดีครับผม
ดีนะคะรวดเร็วเนาะทันใจแน่นอนนะคะ ลูกค้าให้ฝากหนึ่งคนอื่นนิดนึงนะคะ ลูกค้าคนอื่นที่กำลังมองหารถมือสองนะคะ ไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนดีนะคะ กลัวที่อื่นหลอกกลัวแบบว่ารถไม่ดีไม่สวยนะคะ ให้แนะนำมาที่เต็นท์เอกออโต้คาร์นิดนึงค่ะพี่
ครับก็ใครที่หารถใช้อยู่นะครับก็เชิญดูที่ร้านเอกออโต้ได้นะครับเพราะว่า มีแต่รถที่สวยแล้วก็รถใหม่ๆเครื่องดีอยู่นะครับ
โอเค ขอบคุณมากนะคะ แต่วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ